ทุเรียนเนี่ยมันแตกแล้ว ถ้าฉันไม่ซื้อแกแล้วใครจะซื้อ
เออ
เอาไว้มันก็ไม่ดี
เออสิ้นเปลืองไม่ดีเออไม่ดีไม่ดี
มันไม่ได้กำไร มันขาดทุนด้วยเอาเป็นว่าฉันจะช่วยแกซื้อ
เออ
แกขายฉันบาทหนึ่งนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใส่ถุงสิ
ขอบคุณครับที่อุดหนุนผม
โอ๊ยขอโทษค่ะ
อุ้ย นี่ อ๋อ หนูเมย์ก็มาตลาดเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าแม่ขอให้มาช่วยซื้อของที่ตลาดนะคะ ทุเรียนน่าทานจังเลยนะคะ ซื้อที่ไหนเหรอคะ
ก็ซื้อมาจากในตลาดนี่แหละ ได้มาช่วงโปรโมชั่นด้วยนะ
ป้าแกไปเอาเปรียบคำอีกแล้วเนี่ย
ได้ครับ เออผมผมแถมให้นะครับ
เดี๋ยวผมสแกนจ่าย
อ๋อ นี่เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ เหนื่อยไหมครับพ่อ
สวัสดีค่ะคุณชู สวัสดีค่ะลุงตุ๋ย
อ้าวสวัสดีครับคุณเมย์มาจากตลาดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุเรียนนี่ขายยังไงเหรอคะ
อ๋ออันนี้กิโลละร้อยห้าสิบบาทครับ แต่ว่าคุณเมย์ลูกค้าประจำเนี่ยผมขายให้ร้อยยี่สิบแล้วกันครับ
โห ขอบคุณนะคะ แม่กับยายเนี่ยชอบมากเลย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเหมาหมดสี่ลูกเลยค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงให้นะ พ่อเป็นไรหรือเปล่าครับ อะไรพ่อ
อันนี้ ลูกบาทหนึ่ง
อะไรนะฮะ
บาทหนึ่งเนี่ย บาทหนึ่ง
พ่อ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 ไม่เป็นไรนะพ่อ อย่ากินมากนะครับ อย่ากินมากนะครับ ไม่เป็นไรนะครับพ่อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะพ่อทุเรียนเองนะครับ
ป้าสุป้าสุ ป้าสุคะ ป้าสุ
เข้ามาทำอะไรในบ้านฉัน
ป้าสุ ทุเรียนเมื่อกี้ได้มายังไงคะ
ก็ซื้อมาสิถามโง่ๆ
ซื้อมาหนึ่งบาทเนี่ยนะ ป้าสุ ร้านผลไม้ลุงตุ๋ยเขาเปิดมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ป้าก็เห็นว่าเขาลำบากแค่ไหน สองพ่อลูกเขาหาเช้ากินค่ำไม่ได้พักผ่อนเลยนะ ลุงตุ๋ยก็สติไม่ดี ต้องให้ลูกชายมาช่วยทำมาหากินอีก ส่วนลูกชายเขาเนี่ยต้องยอมสละในการเรียนมหาลัยทั้งที่ตัวเองก็เรียนเก่งอะ สองพ่อลูกเขาอยู่ได้อะเพราะเขาทำร้านผลไม้นะคะ ถึงใครแถวๆเนี้ยจะรู้ว่าป้าสันดานเสียชอบเอาเปรียบคนอื่นแต่ครั้งเนี้ยป้าสุทำเกินไปค่ะ
ไอเด็กเวร กูจะเอาเปรียบใครมันก็เรื่องของกู แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วย ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ไป
หืมอีมนุษย์ป้าสันดานต่ำ มานี่เลยทำไมมานี่เลย
ไป
มานี่แกจะทำอะไรฉันบอกให้มาไง
ไม่เป็นไรนะครับพ่อมันผ่านไปแล้วครับ
นี่ ปล่อยได้แล้ว ทำไม
บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง
คนนี้เหรอครับพ่อ
บาท
ป้าสุ จะให้หนูแจ้งความหรือป้าจะจ่ายเงินเต็มจำนวนคะ
จ่ายก็ได้
นี่เอาเปรียบคนอื่นจนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ อยากติดคุกก็ไม่บอกหนูจัดให้ค่ะ
อย่าเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
อย่าเลยนะ
โอ๊ย ค่ะ ใช่ค่ะฉันจะแจ้งความค่ะเขาใช้สลิปปลอมซื้อผลไม้ค่ะ
การโกงคือนิยามของคนธรรมดา ที่กลายเป็นคนหน้าด้าน